นะครับในช่วงตลอดทั้งวันนี้ไม่รู้จังหวัดอื่นเป็นยังไงแต่ในกรุงเทพมหานครทั่วทั้งกรุงเทพเลยนะครับก็ฝนโปรยลงมาชุ่มฉ่ำมากนะครับแล้วก็ช่วงประมาณเที่ยงของวันนี้ที่ชลบุรีก็มีฝนนะครับก็มีฝนแล้วก็ที่บางแสน มีชาวบ้านเขาถ่ายคลิปนะครับคลิปที่เป็นพายุงวงช้างอยู่กลางทะเลบางแสนก็บอกว่าขนาดใหญ่เลยนะครับคนที่ถ่ายเนี่ยชื่อคุณเอมศักดิ์เสริมศรีท่านผู้ชมลองชมคลิปพายุงวงช้างที่บางแสนนะครับ
จะไปนั่งเล่นในรถไหม
ช้างนะครับลงแล้วนะฮะที่แหลมแท่นนะครับ นี่นะครับจัดนะฮะ จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ งวงช้างลูกใหญ่นะครับ ก่อตัวแล้วครับลงแล้ว ลงน้ำแล้วนะฮะ งวงช้างใหญ่นะครับใครอยู่ในกอดนะฮะระวังนะครับ